ว้าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้พบผมนะครับนาย Despadoz กับเกมโปเกมอนแบ็คเช่นเคยอ่าครั้งนี้ก็เดี๋ยวจะไปที่ Victory Road กันแล้วนะครับผม ก็ใกล้จะจบเกมแล้วล่ะอ่าแต่เรายังจบไม่ได้เพราะว่าโปเกมอนเราเวลน้อยมากเลยนี่ครับสี่สี่ สี่สี่ สี่เอ็ด สามแปด สามหก ขอได้สี่ห้าสี่หกนะครับนะผมถึงจะเข้าลีกแล้วไปสู้ไหว <laughs> เพราะงี้สู้ไม่ไหวแน่นอนนะครับ แต่ใน Victory Road น่าจะได้สู้เยอะอยู่ มีอะไรให้ไหม มีอะไรให้ไหม คุยทุกอย่างตอนนี้อยากได้ของมากครับ มีเงินอยู่พันกว่าแล้วตอนนี้ ก็ part นี้ก็คงจะมีอะไรให้สู้เยอะหน่อยนะก็ต้องเก็บเลเวลโปเกมอนครับ นะอืม ของมันเยอะเกิน โปเกมอน ตัวอะไร ตัวอะไรอ่ะโหเห็ดปีผมไปซื้อท่าใหม่มา Hyper Beam ครับ ก็เป็นท่าที่แรงใช้ได้ damage ร้อยกว่าร้อยห้าสิบมั้งอืมวิกดผิด ไปกดปิดเสียง หูเหียวฮะอันนั้นก็คงจะเป็นเห็ดปีครับ ก็ไม่สนใจครับอืมสี่ห้าก็โอเคครับตอนนี้อืมเดี๋ยวก็ต้องเก็บเวลกาวันทูล่าด้วยครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้พักไว้ที่สี่ห้าก่อนแล้วกันครับ อืม เก็บกาวันทูล่าครับข้างบนมีคนให้สู้เยอะเลยอ่ะแต่ไปไม่ได้ อ้าว เจอโกะครับ โอ้ มีแต่โปเกมอนโหดๆนะแถวนี้ ต้องระแวดระวังกันหน่อยซะแล้ว อืม ผมว่ากะจะเอาอูดิโน่ออกนะก็ไปหาโปเกมอนในถ้ำ นะถ้ำวิกตอรี่ น่าจะโอเค โอ้โหอีกพีนิดเดียวก็ไม่ยอม จะเพิ่มให้นะโอ้โหใจร้ายเลยครับ อืม โปเกมอนก็ตายอ้าวตายเอาโอ้โหอะไรกันเนี้ย โอ๊ย เฮียแว่นมาครับ อ้าวเบียนก้าก็มา นี่มันอะไรกัน เขาถามว่าจะไปที่แชมเปี้ยนลีกใช่ไหมใช่บอกมาสู้กับเราก่อน ทดสอบทดสอบก่อนนะครับ ร่างกายก็ไม่ค่อยพร้อมให้ให้มาทดสอบอะไรเนี่ย โอ้ยนก เล็กตัวบอลเลยครับธาตุนกนกแพ้ธาตุสายฟ้าก็ เออ ตามมีตับเกิดครับจะชนะได้หรือเปล่า ไป ตุ้ม ไม่ตาย โอ้ยอย่าให้อย่าโดนนะโดนตายแน่เลย โอ้ย โอ้ย อี พี สามพันพระเจ้า เอจีอะไม่เอาอะไม่ค่อยอยากได้ ซิมิพัวซิมิพัว ใช่ตัวนี้เปล่าวะใช่ตัวพืชเปล่าวะ ธาตุน้ำดิ มันต้องธาตุน้ำดิ นั่นไง ไอ้ตัวนี้แม่งพ่นโคตรแรงเลยครับ เจ็บมาก โอ้โห ตาย ไม่ได้ใช้ท่า โอ้ โอ้ยตายไหมเนี่ย ไอ้ยา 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 ไอ้ยาเปลี่ยนตัวด่วนเลยย่อ อัด Hyper Beam ใส่หน้ามาเลยครับ จะตายก่อนไหมเนี่ย อือ ตายด้วยโอ้ย เซอร์เพเซอร์เพเรียร์ น่าจะเป็นตัวร่างพัฒนาร่างสามของไอ้ธาตุพืชครับ นี่ไงใช่ด้วย ตอนแรกมีขาตอนนี้ไม่มีแล้ว จุ่ม โอ้แรงแรง อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ธาตุตอนนี้ใส่ไปก่อนนะเพราะว่าไม่อยากใส่ธาตุที่มันเป็นธาตุไป ตายไหม ไม่โอ้โหเมื่อกี้มัน critical ลืมไปใส่ธาตุดีกว่าครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชึกชึกอืมตาย ไม่ตาย โอ้โหนี่มันอะไร นี่มันอะไรกัน ไม่ตายนะไม่เอานะ โอ้ มีตัวอะไรช่วยข้าพเจ้าได้บ้าง แม็กรีไวท์ใช้ไปก่อนแล้วกัน โหทีเดียวตายเลยอะ โคตรโกง เอาไปเผด็จศึกครับ ไม่น่าตายถ้าตายก็น่าอายเหมือนกันนะ เออ บินขึ้นเฉียดฟ้าครับแล้วก็พุ่งชนมา ให้มันตายอย่างทรมาน แต่แลมอะไรโอ้โห ตายไป เออ อุ้ยเสียงร้องทรมาน สามพันห้า ตัวท้ายแล้วครับ ไนสแลชจะตายนะหนู ต้องตายครับช็อตนี้ ไม่ตาย เติมเลือดด่วนครับ ไฮปง hyper มีตอนนี้ยัดหมดครับ เอาให้มันชนะเถอะนะ ยังไม่ถึงลีก็เหนื่อยนะเนี่ย อืม ตาย จบครับแม่ทดสอบความเป็นชาย ให้โลกรู้ครับ ว่าเราเก่งแค่ไหน อ่าขอบคุณครับสู้เสร็จแล้วต้องมีน้ำใจนักกีฬาอย่างเงี้ยครับฮิวโปเกมอนให้ด้วยครับไม่ใช่ปล่อยให้กูใกล้ตายครับ โอ้โห เฮ้ยโอ้ให้แม็กรีไวท์มาด้วยโอ้โหใช้ไปเมื่อกี้เอง โอ้ เร็วๆครับพี่ผมจะไปทำอย่างอื่นต่อครับไม่ไม่ใช่เวลามาคุยนะรู้ไหม เขาไปแล้ว ไอ้ข้างบนทางหญ้าข้างบนนี่มันมีอะไรอะอยากรู้จังเลย โปเกบอลเยอะๆนั่นไง โอ้เห็ดปีโฮ้ย ตุบอึบเลย เลือดเยอะด้วย ฆ่าทิ้งซะดีกว่าไหมเนี่ย เฮ้ยไม่หลับนะไม่เอานะ อ๋อโอเค โอ้ยมันหิวเลือดตีไปทั้งสองที โอ้ไม่เจ็บเลย กระเด็น ลองดูที่ท่าไหนมันแรง จะเอาตัวนี้สู้เนี่ยเนี่ย เออท่า ท่าสองแรงกว่า เลือดมันก็เต็มมะเนี่ย อะไรวะ โกงว่ะ ขี้โกงขี้โกง โหติดพิษเลย อะไรวะ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับ ไม่ตาย นี่เฮียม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  เออตายทิ้ง เห็ดปีรุ่นสองนะ โหดีพีมาน้อยมาก ก็ antidote antidote ไม่มี antidote อ่ะ โอเคใช้ full heal ไปก็ได้ซื้อมาไม่ได้ใช้เลย อีกแล้วเหรอ โอ้โหเห็ดช้างเอ้ย มึงเอ้ย กูเปลี่ยนตัวก็ได้ เดี๋ยวเจอลาเซอร์วิน ลม เออ โอ้โห เบาแต่เนาะ ไอตัวนี้มันแพ้ธาตุอะไรวะ เดี๋ยวลองดูธาตุไฟอย่างงี้ เออ ได้งี้ดิ แหม โดนพิษอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอตัดภาพไว้กันนะ ตรงนี้มันเสียเวลามากเลย เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าประตูก่อนเข้า Victory Road นะครับผม โอเคครับ ถึงข้างใน เอ้ย ถึงข้างหน้าแล้วครับ ก็เข้าไปเลย เนี่ยก็เหมือนทุกๆภาคครับ ต้องใช้เข็มกลัดปลดล็อกประตูอะไรอย่างนี้ ปลดล็อกทางเข้า ภาคนี้อยากรู้จริงๆว่ามัน Amazing ยังไงครับ ทางเข้านี่อยากรู้มากเลย ก็น่าจะสวยขึ้นไปเรื่อยๆแหละมั้ง เออ เฮ้ย ย่า ตรงนั้นมีโปเกมอนอะไรบ้างอะ อยากรู้อะ เราใส่รีเพลไว้ป่ะวะ ไม่ได้ใส่ โอ้ วูฟเฟอร์แลนด์ น่าใช้มากกว่าอูดิโน่อีกนะเนี่ย แต่ไม่เอาครับ โอเคฮะรู้แล้ว ก็ กดรีเพลไปเลย ตัวเดียวก็รู้ครับ อ่า ตรงนี้ต้องใช้เข็มกัดแมลงครับ ตรงนี้เข็มขัดสายฟ้าครับ อ้าว เควก เควกนี่น่าจะเป็น พื้นดินไหม อืม นี่ก็ปีกเป็นเข็มกัดปีกครับ เฮ้ยทำไมข้างหน้าไม่มีสะพานอ่ะ เฮ้ยเชโดโอ้ยถ้าไม่มีลมนะ รู้เลยอ่ะถ้าไม่มีลมอ่ะลงไปนอนกิ้งอยู่กับพื้นครับ นี่เข็มกัดน้ำแข็งครับ อืม ข้างหน้านี่เป็นน้ำแข็งกันเลยเดียว วันนี้ต้องเล่น puzzle เหรอเนี่ย ฟึบฟึบ ฟึบอ่าง่ายครับ นี่เข็มกลัดสุดท้ายครับเข็มกลัดมังกรนะครับของ Legend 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 Badge ครับก็ เป็นเข็มขัดเข็มกลัดในตำนานนะก็ถึงหน้า Victory Road แล้วครับ สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับผมไปแล้วครับ